นอกจากนั้นนะครับหน่วยงานที่ได้ร่วมจัดแล้วนะครับ เรายังมีน้ำใจจากชุมชนไทยนะครับ ที่ได้มอบอาหารและขนมไทยนะครับนำมาเป็นน้ำใจร่วมกิจกรรมของเราในวันนี้ด้วยนะครับ ซึ่งอาหารของเรานะครับมีหลากหลายประเภทมากเลยครับ นานาได้ลองเดินดูบ้างหรือยังฮะ
ได้ลองแล้วค่ะที่สำคัญนะคะไฮไลท์แล้ววันนี้นะมีการสาธิตหลายจุดเลยค่ะ สาธิตของศูนย์วัฒนธรรมเนี่ยเราก็มีสาธิตตัวส้มตำนะคะเราก็ทางสถานกงสุลใหญ่เนี่ยเรามีการสาธิตทำขนมสัมปันนีค่ะแล้วก็ขนมครก ถ้าท่านไหนว่างๆก็สามารถเดินไปรับชมรับชิมได้เลยนะคะ
เรียกได้ว่าไม่ต้องง้อ Trader Joe กันเลยนะฮะ สามารถเอ่อไปดูวิธีการทำขนมครกสดๆได้เลยนะฮะ ขาดตลาดไปแล้วที่ Trader Joe
ไม่ขายแล้วค่ะ seasonal เท่านั้น
ต้องเป็นของสถานกงสุลใหญ่เท่านั้น
แน่นอนวันนี้นะคะ เชิญซุ้มทางด้านซ้ายมือได้
ได้ครับเอ่อในขณะที่ทุกท่านเอ่อเลือกอาหารรับประทานนะครับ จะขอกำชับเน้นย้ำอีกทีนะครับ ว่ารบกวนเอ่อเช็คส่วนประกอบของเมนูอาหารก่อนก่อนรับประทานด้วยนะครับ ในวันนี้เรามีการเขียนส่วนประกอบเอ่อของอาหารแต่ละรายการนะครับ เพื่อเป็นการเอ่อย้ำเตือนและการหลีกเลี่ยงการแพ้อาหารเกิดขึ้นของงานในวันนี้ด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วเราก็จะขออนุญาตมาพูดถึงงานในวันนี้หน่อยนะคะ ก็อย่างที่เราบอกไปค่ะว่าวันนี้งาน Thailand Day ซึ่งจัดโดยสถานกงสุลใหญ่นครนิวยอร์กร่วมกับคณะกรรมการบริหารทีมประเทศไทยและศูนย์วัฒนธรรมไทยแห่งรัฐนิวยอร์กนะคะ การจัดงานของเราวันนี้ค่ะ ก็มีวัตถุประสงค์ในการส่งเสริมให้กลุ่มเด็กแล้วก็เยาวชนชาวไทยนะคะ ที่เติบโตในสหรัฐอเมริกา ได้มีความรู้สึกผูกพันรักประเทศไทย คุ้นเคยกับประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของประเทศไทย เพื่อจะเป็นการส่งเสริมชุมชนไทยนะคะ ในสหรัฐอเมริกาให้เข้มแข็งเราก็เป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีให้กับสังคมไทยในสหรัฐอเมริกาด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตั้งแต่เรายังถือโอกาสนี้ในการเฉลิมฉลองอะไรด้วยคะ
ซึ่งอย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะครับ งานของเราในวันนี้นะครับ เป็นการเฉลิมฉลองประเพณีสงกรานต์นะครับ อย่างที่ทุกท่านทราบดีนะครับ ว่าในช่วงเดือนเมษาที่ประเทศไทยก็จะเป็นโอกาสให้ทุกท่านได้เดินทางกลับภูมิลำเนานะครับ ไปใช้เวลาอยู่กับครอบครัวญาติผู้ใหญ่นะครับ เป็นการเออขอพรนะครับสร้างมงคลให้แก่ชีวิตในการขึ้นปีใหม่ไทยในปีถัดไปด้วยครับ
ค่ะแล้วก็โดยที่สำคัญนะคะ สงกรานต์ในประเทศไทยเนี่ยเป็นประเพณีที่สำคัญมาก แล้วก็เนื่องจากในปัจจุบันนะคะ สงกรานต์ในประเทศไทยได้ถือเป็นรายการในบัญชีตัวแทนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติลำดับที่ สี่ ของประเทศไทยนะคะ ซึ่งประกาศโดยยูเนสโกซึ่งก็จะเป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยนะคะว่าที่ยูเนสโกประกาศของไทยเนี่ยลำดับแรกเราจะมีโขนลำดับที่สองนวดไทยลำดับที่สามโนรา และลำดับสุดท้ายของเราก็คือสงกรานต์ในประเทศไทยค่ะ ก็นับเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยเรามากๆเลยค่ะ
ครับนอกจากการเฉลิมฉลองประเพณีสงกรานต์ซึ่งจะมีการรดน้ำดำหัว ผู้ใหญ่ในใน สมาคมแล้วก็ชุมชนไทยในนิวยอร์กแล้วนะครับ ยังมีกิจกรรมการแสดงมากมายนะครับ ที่เราจะนำมานำเสนอให้กับทุกท่านในวันนี้นะครับ
โดยที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะ เรามีไฮไลท์สำคัญด้วย เนื่องจากงานนี้เรามุ่งสืบสานให้กับเด็กไทยและก็เยาวชนไทยนะคะ เราก็ได้มีการประกวดการเขียนเรียงความและวาดภาพในกิจกรรม Thailand Day Contest ที่น้องๆ เยาวชนชาวไทยก็ได้ส่งมานะคะ ซึ่งแอบกระซิบว่าเราเนี่ยมีรางวัล มีเงินรางวัลให้เป็นขวัญใจ ให้เป็นกำลังใจให้น้องๆ ที่ได้รับรางวัลด้วยนะคะ ซึ่งหากท่านใดสนใจเนี่ยก็สามารถดูได้ในด้านขวามือของดิฉันเลยนะคะก็จะมีการประกวดอยู่
การ ครับการประกวดภาพวาดภาพนะครับเป็นการประกวดในหัวข้อประเพณีไทยของฉันนะครับแล้วก็การประกวดเรียงความเนี่ยเป็นการประกวดในหัวข้อประเทศไทยของฉันนะครับซึ่งน้องๆในหลากหลายรุ่นอายุนะครับก็ได้ส่งผลงานเข้าร่วมประกวดนะครับแล้วเราก็ได้จัดแสดงผลงานภาพผู้ชนะนะครับไว้ทางขวามือของเวทีแล้วด้วยครับ
นอกจากนั้นนะคะในโซนกิจกรรมตรงกลางนะคะ เรายังมีการจัดซุ้มทำขนมไทยยอดนิยมอย่างขนมครกที่ตั้งกาดเคยบอกเอาไว้นะคะ มีขนมสัมปันนีแล้วก็ยังมีมุมศิลปะค่ะ ให้น้องๆเนี่ยได้ลองระบายสีแล้วก็ได้เพ้นร่มกันด้วยนะคะ โดยทางศูนย์วัฒนธรรมก็มีการจัดซุ้มตำส้มตำให้ทุกคนได้ลองชิมอย่างเพลิดเพลินด้วยค่ะ ส่วนบริเวณบริเวณเวทีหลักทางด้านนี้นะคะ ในช่วงบ่ายเราจะมีการแสดงมวยไทยล้านนา มีกิจกรรมตอบคำถามชิงรางวัลวัดความรู้ มีการแสดงเพลงลูกทุ่ง ที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะ ในช่วงท้ายของกิจกรรมนะอย่าเพิ่งรีบกลับกันนะคะ มีการประกวดเดินแบบผ้าไทยด้วย
ครับและในช่วงต้นของงานในวันนี้นะครับขอเรียนเชิญแม่งานนะครับมากล่าวทักทายกล่าวต้อนรับทุกท่านกันสักหน่อยนะครับขอเรียนเชิญนะครับท่านกงสุลใหญ่ณนครนิวยอร์กนะครับท่านสมใจพงษ์ตะเภาพงศ์นะครับให้เกียรติกล่าวทักทายพวกเราครับผม
เปลี่ยนนามสกุลให้แล้วนะคะ <laughs> ยังไม่มีคู่แต่เปลี่ยนนามสกุลให้เรียบร้อย ก็สวัสดีปีใหม่นะคะ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่น่าปลื้มใจ คือมันไม่ได้ปลื้มใจวันนี้วันเดียวคนเราปลื้มใจมาตั้งแต่เด็กเขียนเรียงความ กับวาดภาพมาดิฉันนั่งอ่าน แต่ไม่ได้เป็นกรรมการ แต่พอกรรมการเสร็จแล้วเนี่ยดิฉันมานั่งอ่านเอง โอ้โหเด็กเขียนด้วยลายมือตัวเองหมดเลย นะแล้วก็วาดภาพไม่น่าเชื่อเลยว่า เด็กมีความคิดสร้างสรรค์มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรจะส่งเสริมตลอดไป ไม่ใช่แค่วันนี้วันเดียว อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ วันนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณคุณสุจิตราปาลีวงศ์นะคะพระจิตของพวกเราก็คือทางศูนย์วัฒนธรรมเนี่ยก็ให้การสนับสนุนตรงนี้ คือทำไมดิฉันตั้งชื่อว่า Thailand Day ดิฉันอยากให้วันนี้เป็นวันประเทศไทย ปีหน้าอาจจะไม่จัดวันสงกรานต์ก็ได้ จัดวันไหนก็ได้ ขอให้มีวันประเทศไทยในแผ่นดินสหรัฐ คือวันประเทศไทย เพราะนั้นเนี่ยก็ขอให้ทุกคนภูมิใจว่า เรามีวันประเทศไทยในต่างแดน นะคะ ซึ่งดิฉันก็เป็นคนคิดชื่อนี้เอง ขออนุมัติทุกอย่างเองหมดให้ได้ชื่อนี้ ซึ่ง ดิฉันคิดว่าอยากให้ทุกท่านสืบสานตรงนี้ไว้ดิฉันจะอยู่หรือไม่อยู่ ไม่ได้ให้หินนะดิฉันจะอยู่หรือไม่อยู่ปีหน้าเนี่ยก็ ขอให้รักษาตรงนี้ไว้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่มาเข้าใจว่าวันนี้มีสองงาน เดี๋ยวก็คงทยอยกันมา อยู่ให้จบงานนะคะ มีรางวัลใหญ่สำหรับผู้แต่งกายสวยงาม นะคะ เราแบบอยากให้ทุกคนแต่งชุดไทยมากันวันนี้นะคะ ก็ ก็ขอเดี๋ยวต้องเริ่มอย่างเป็นทางการแล้วก็เดี๋ยวให้ชมการแสดงก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ